อยากลองใส่วิกอะได้ปะ
อยู่ไหนอ่ะ
ไม่กล้าถอด พี่ซัน
อยู่ที่ RCA
พี่ซันขอดูวิกหน่อยได้ปะแต่ว่าพี่ซันไหว้ก่อนนะ ไหว้ก่อน ไหว้ก่อนขอเขาก่อน
เธอ ฉันไว้มือเดียวได้ไหม
แป๊บนึง
มันว่ามือเดียว
ดูสิ
ไปหยิบได้นะ
บอกเขาหน่อย
บอกหน่อยขอยืมแป๊บเดียวจ้าเดี๋ยวคืนเลยนะ
ส่งมาให้หน่อยได้ไหม
หนูเป็นความฝันของหนูเลยนะหนูอยากย้อมผมสีนี้
นะถูกไปใช้แล้วนะให้หน่อย
แกหามีมอีกแล้วเหรอ
ทันไหม
เออ โอ้ my แกเป็นลิซ่าว่ะวันเนี้ย
โอเค
พี่มียางมัดผมปะ ขอยางอันนึงได้ปะ
ลิซ่าเลยอ่ะเมื่อกี้แต่ว่าพอใส่ถุงก็ไม่รู้
อุ้ยปาวาน
เห็นไหมล่ะ
ขอบคุณนะคะ
ของวัน
มียางปะขอยางอันหนึ่ง พี่มียางไหม
ถ้าใส่ชุดแดงจะได้อะไรอ่ะ
เขาใส่แบบนี้ค่ะ
ขอบคุณครับ พี่ซันยาใส่ของเขาดีๆพี่ซันนะไม่เกี่ยวกับหนู บอกก่อน
เขาเลือกมาแล้ว
เชฟชอบพี่อุ้ย
ไม่ให้ใคร
อ่ะลุกนี้เลย
คืนนี้แหละลุคนี้ จบ
อุ้ยเธอเหมือนคนที่ขายของคนนึงเลยที่เขาไม่มีกิจที่เขาชอบแต่งตาสีชมพูอ่ะเขาชื่อแม่อะไรนะ
ยาย
เด็กแล้วจีบเลย
ไม่คนไทยเนี่ยแหละ
ยายที่ไม่มีคิ้วอ่ะ
ชื่ออะไรนะ
ยาย จำไม่ได้ แต่นางขายของดีมากเลย
อุ๊ย แล้วเธอแต่งหน้าไปไหนอ่ะ
สวยมากเลยเราขอยืมแป๊บนึงนะ
แต่งหน้าไปไหน
ฉันไม่ได้แต่ง ฉันส่งลูกสาวฉันก็บอกว่าฉันส่งลูกสาวฉันบอกเธออยู่
นี่แหละคือห้องแห่งตำนานตอนนั้น
เรามีหน้าม้าด้วย
ตำนานที่วัด
จะเป็นหน้าม้าเต๋อ
ในน้ำ ของเรียกชา
พี่ซันว่าหน้าม้าเต๋อดีปะ
มันต้องขึ้นอีกนิดนึง
เด็กแล้วจีบ
เออ คุยได้มาก
มีคางแหลมๆหน่อย
มันต้องทำเหมือนในดาวจีนที่ทำแบบ
ทำตาโตๆคางแหลม
ตาโตด้วย เหมือนยุคไฮไฟ โอเค
แกทำอะไรเพื่อ
รู้แล้วเหมือนอะไร เป็นแม่ค่ะเหรอ
ไม่ใช่เหรอ
เขาต้องพูดว่าอะไรนะ ประโยคเต็มของเขาอะ
พูดแล้วเธอจะได้กลับบ้านไหม
น้องน้องทรายทำไม่ได้เพราะว่าคือแม่ค่ะเหรอ
ฉันปวดท้องฉันคิดว่าเสร็จงานแล้วฉันก็จะเข้าห้อง
โตเกียวในกรอบ
อ่า มีรสโนทูล่าและรสเนยถั่ว
มาเลยเหรอ
ใช่
ก็ใส่วิกไปงานปะ
ใส่งานนี้
ใส่วิกลงไปได้ไหม
เป็นโมง
Y2K
เป็นโมง
Y2K
ใส่วิกเชิญมง ทำไมโลกสีแดงไม่ใช่
น่ารักนะ
ไม่รู้
หนูว่าได้นะ
เพราะว่า
แต่หนูว่าเขาไม่ได้ฉีดตะโพก
รีวิวโรงแรมก็ให้มันนอนอยู่ไหน
ต้องลงมา
เออ
ตั้ง
ต้องการจะแรงอีก
แต่พี่ต่อมาชุดเหลืองสรุป
กลางวัน ตอนเช้าอ่ะ
ไม่เข้า
มีโฮแบบ
เขา
แต่ถ้าหนูไม่ให้จริงๆนะ
ทำไมซื้อเขาแล้วเหรอ
น่ารัก
ถ้าไม่ให้ก็ใช้ชุดของชมพูทั้งวัน
ข้าว
เพราะว่าโดนัทยังมีอยู่
อ๋อ
เมื่อไหร่ยูจะมีสมอง
แล้ว
แกจะแรงเพื่อ
เดี๋ยว ดูอยู่ว่า
อุ้ย
ถ้าไม่นี่บ้าง
แอปโอ้โหทำเป็นใช้แก้ว
<laughs> เขาให้
สูงเอยเอย
เขาให้มา
หนูไม่ใช่แก้วกินน้ำเป็นที่ใส่เทียนค่ะ
แรงมาก
นี่หนูอยากเลี้ยงปากเรื่องแค่นี้พี่ฟ้าเนี่ยที่หนูบอกพี่ฟ้าเนี่ย แค่เนี้ย
เดินมา
ฮะ
ไป
ความสุขเล็กๆไม่ให้มีเลยเหรอ
มีเกียวอะไรนั่นยังกลัว
เคี้ยวหลับตลอดทางเพื่อนใจไว้ละ
แฮ่ทีนี้เปรี้ยว
บอกว่าให้เลิกกินโลก
กินแต่มะม่วง ไม่ได้กินพริกเกลือ
มันก็คือแป้งค่ะ
เอาอีกแล้วบอกว่ามะม่วงเป็นผักค่ะหนู
แต่มันเป็นแป้งค่ะ
มะม่วงเป็นผักค่ะ มีอะไรนะครับ มีอะไรนะครับเหรอ
<laughs>
เป็นผักเนาะมะม่วงอ่ะเอาอะไรมาเป็นแป้งเอ่ย
ตายตายแล้วค่ะ
งง ผลผัก มะม่วงออกมาจากต้นไม้
มันอยู่ในตระกูลของผัก
ผักจริงๆอ่ะ
ใช่ถ้ามันเป็นมะม่วงดิบมันอยู่ในตระกูลผักเพราะว่าเราไปทำกับข้าวกับผักแต่ถ้ามันสุกแล้วมันจะอยู่ในตระกูลของผลไม้
แล้วแครอท
แครอทก็คือเป็นผัก
ผัก
แต่ถ้าแครายคือรถติด อย่าไป
แค่หน่อย
ตัวแม่จะแคร์เพื่อ อยากให้แคร์นิดนึง
จะดูดิมะ อีแต๋วอีตอแหล เฮีย เจ๊หนูชอบตุ๊กตาตัวนี้มากเลยอ่ะ จะดูนี่นะ จะดูวะ หนูจะเรียกตุ๊กตาอีกตัวนี้ว่า ยายซัน
แรงมาก
เออ
แล้วแกด่าได้เลยนะ
แล้วแกจะแรงเพื่อ
ยายซัน
ฉันให้พี่สาวฉันจัดการหล่อนนะ
ไม่ต้องแหละ
เฮ้ยพี่สาวฉันจัดการหล่อนละ
ใครเอ่ย
เมื่อคืนจะน่าจะให้ผีหลอกเธอจบ
ใช่ไหม
แล้วแกแรงไม่เลิกเลยอ่ะ
ใช่
แล้วแกแรงไม่เลิกเลยอ่ะ
แกเรื่อยๆเลยอ่ะ
นั่งรอถึงตี 4ไม่มีใครมาก็เลยอาบน้ำออกมากลับกรุงเทพเลย
ใคร
ก็คือ
นะ
อืม
เอามากี่โมง
นั่งรอถึงตี 4ผีไม่มา ก็เลยอาบน้ำออกมากรุงเทพ
เฮ้ย
อ๋อนี่แกรอผีเลยเหรอ
อืม
แล้วถ้าเขามา
แกทำเพื่อ
มีเขาเก็บปากหม้อ
เออถ้าเขามาฉันออกตั้งแต่ตี 1แล้วฉันไปรอทำไม
ขอโทษนะคะหนูพูดไทยได้นิดหน่อยค่ะ
เมื่อคืนไปทำอะไรนะเมื่อกี้
พูดได้นิดหน่อยค่ะเพราะว่าเพิ่งมาอยู่ที่
อ๋อเอาขาไปเลย
อุ้ยเอาดีๆเลยข้าวเกรี๊ยวปากหม้อกับหมูสับ
ไทย พี่ซานหนูไม่ได้ชื่ออิงฟ้านะ
แกอยากตัดขาแล้วพี่ตา
เนี่ยชื่ออะไร
หนูชื่ออิงฟี
เอง
อิงฟี
อิงฟีแบบโซฟีแบบเป็น
อันนั้นโซฟี
ฉันรออยู่
อย่างสีเหลือง yellow แกอย่าตลกได้ปะ
แกฉันเป็นคนขายสวยนะ
ฉันชอบ
อย่างสีเหลืองนี่ yellow
ทำไมอ่ะ
อย่างมะม่วงนี่ mango
ฉันดูเป็นสาวไอ้นี่หรอ
เป็น feel แบบนักกีฬา
นี่แฟนคลับซื้อมาให้ที่สนามบิน
หมดกีฬาเลย
เป็น feel แบบไอ้อ้วนตึ้มชอบออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย
ติดวันถึง
โอป้าชอบออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย
ก็ รู้สึกเป็นนักแข่ง
อยากกินไป
แฟนคลับซื้อมาให้ตั้งอีกแล้ว
เออก็เป็นแป้ง
ข้าวเกรี๊ยวปากหม้อก็เป็นผักค่ะ
ก็โนค่ะ
กินผักเข้าไปเนี่ยอ่ะ
มันเป็นแป้ง
เนี่ยอ่ะผักเป็นผัก
จบ
อืม
มันเป็นแป้งแล้วเนี่ยกระเทียมเจียวมันอยู่ในน้ำมัน
กระเทียมคือ กระเทียมคือผัก
ผัก แต่มันอยู่ในน้ำมัน
แล้วมันก็ทำมาจาก
น้ำมันก็เป็นผักเพราะว่าน้ำมันรวงข้าว
แป้งก็ทำมาจากผัก
เขาไม่น้ำมันรวมข้าวมาทอด เพื่อว่า
ทำเอากรอบก็ได้อ่ะ
น้ำมันมะกอกคือที่ยาฟ้าฉีดสะโพกค่ะ
แรงมากแล้วแกจะแรงอีกแล้วแกช็อตไม่หยุดเลยนะ แกช็อตจนไหม้แล้วอ่ะ
ไม่ได้ฉีดเนาะ
จะพูด
แต่พวกกินคาหนู
แกช็อตแล้วช็อตอีก
เดี๋ยวโอเคกับพี่จันละ
แต่หนูปวดท้องมากเลยอะเดี๋ยวหนูเสร็จงานที่นี่หนูจะกลับห้องก่อนนะ
กินแล้วนะเนี่ย
ฉันบอกแล้ว
ชิมละอร่อย
แล้วพี่หมี
มา เจ็ดโมงใช่ไหม
เจอหนูขึ้นหรอ
แล้วบอก11 โมง
วันแม่
ฮัลโหล
แต่ว่าข้าวเหนียวหมูปิ้งกินไม่หมดแบ่ง
จะได้
โอเคเดี๋ยว
พี่คนขับรถไปแล้วพี่คนขับรถเราชื่ออะไรนะ
เราไปเที่ยวที่ไหน
พี่เซ็ง
พี่เซนพี่เซน
พี่เซ็ง
แต่ว่าคุณว่ามีอะไรก่อน
ร้อนๆเลยเขาเพิ่งให้มา
อ่า
ก่อนไม่ได้
กลัวจองเอาปะ
โอ้ น่าอีสมากอ่ะ ฉันงดแป้งอ่ะ
เอา
จริงๆ
แบ่งเพื่อนมัน
พี่คะ หนูอยากให้พี่กินครัวซอง อุ่นให้แล้วนะคะ
นั่น โดนัทยังไม่รู้
ไม่ฟัง
และมืออยู่อุ้ยมันเป็นครัวซองไส้อย่างนี้จ้าหนูนี่ ไส้มัดเมโล่เนอะ
อ้วนนะว้าวเห็นไหมเจ้าที่เจ้าทางยังไม่อยากให้กินเลยคิดเอาเหอะ มันอ้วนไง
<laughs>
เมื่อกี้ที่นี่ คุยกับ
น้องกระเด็น อืม
10:30เนี่ยมาถึงเนี่ย
ถามจริง
ก็ได้ยินคุยกัน
มาถึงมา
มันก็ได้ยินคุยกัน
อร่อยโคตรเลยอ่ะ จริงไม่เคยรู้เลยนะว่าสบัก เขาจะมี
ห้ามพูดชื่อเขาไม่จ้างเรา
อ๋อ
ไปไหนจ้างก่อนคือพูด
เขาจะจ้างมาทำอะไรเอ่ย
จ้างมาเป็นนางเงือกไง ในโลโก้อ่ะ
ได้นะ
เคยดูไหมโลโก้สามที่มันเป็นนางเงือกอ่ะ
เนี่ย
ใช่น่ะแล้วทำหน้าเหมือนนางเงือกเลย ผมยาวๆแล้วทำอย่างเงี้ย
นะ
แบบเดียวกันก็ไม่เลย
ทำให้เหมือนก่อนทำให้เหมือน
มันติดแคล มันเป็นมัชเมลโล่จริงๆนะเนี่ย
มันร้อน
อุ้ย ดูไส้ดิ
ตรงนั้นแอร์มันไม่ถึงหรอไม่รู้
แอร์ ก็ไม่เปิดแอร์
ก็แกไปเลือกตรงเองไง ฉันไม่ค่อยชอบแกนะ เมื่อกี้ที่เนี่ย เราเดินมาดูไม่พูดใคร อีเราไม่เคยมาเชิญจัง
อืมอร่อย
แกเสร็จแล้วเหรอแกจะกลับแล้วเหรอ
ไม่ได้
ไม่มีผมให้
เพราะว่าเขาให้ช่างเขาได้แค่คนเดียวไง
มีผมไหมครับ
ต้องสลับ
ลูกสาวไง
เอาสอบประกวดแล้ว ใคร
พี่ซันขอเป๊ปซี่น้ำแข็งได้ปะ
บอกว่าไม่ให้กินมันอ้วน
เป๊ปซี่ zero ค่ะ zero เนอะ zero เท่ากับศูนย์
มันก็เป็นกรด
ก็คือเขาจะคุย
ในกระเพาะ ให้เราปวดท้อง
โอ้โถมันคือโซดาค่ะ
กินน้ำส้มกินน้ำส้มค่ะ
มันคือโซดา
มันมีน้ำตาล
เอาอีกแล้ว
ต่อให้มันยังไงมันก็คือน้ำตาลพี่ฟาร์มมันก็ไปแปลงเป็นน้ำตาลในร่างกาย
เขาเคยทำการวิจัยมาแล้วค่ะหนู
เรารู้ได้ไง
หนูเคยดูเขาเอาแบบเอาโค้กซีโร่มากวนกวนกวนในหม้อ
ใครบอก ใครบอก
มันเป็นแอสปาร์ตาม
ใครบอก
จำชื่อมันไม่ได้
จำไม่ได้เท่ากับไม่เคยดูค่ะ
มันเป็นต่างชาติจะไปจำชื่อมันได้ยังไง
แต่ต้องเอาเหรียญ ห้าหยอดลงไป
เออเห็นปะเอาเหรียญห้าหยอดลงไปในซีโร่อะ
อย่าไปกินมันเลยว่ะ
เหรียญใส่
ตั้งแต่พรุ่งนี้ไปสั่งอาหารคลีนมาจบ
จริงอ่ะพี่ตายตอนนี้หนูไม่ได้กินเลยนะโค้กอ่ะ
อย่ามาค่ะหนูเมื่อวานก็กินเนาะ
ไม่กินเพราะมันกินน้ำเปล่า
หึอย่ามาเห็นอยู่
อืม อ่ะ ไม่เชื่ออีก
ที่ร้านจิ้มจุ่ม
จุ้มจิ้ม
จิ้มจุ่ม <laughs> อย่ามาหลอกหนูยิ่งเบลออยู่
อันนี้เข้าออฟฟิศเหรอ ฉันเครียดเลยนะถ้าฉันจะมาทำงานอะพี่เตย แล้วก็เข้ามาห้องทำงานฉัน ฉันเครียดเลยนะ
หนูใส่ AirPods ทำไมวะ จริงๆนะพี่ซันหนูว่าหนูตัดหน้ามาแล้วไว้ผมยาวอย่างเงี้ยน่ารัก
ได้ไหมพี่เตย
ตอนแรกที่หนูจะไม่ตัดสั้นนะหนูจะตัดหน้ามานะ
เหมือนเบียร์แดดเลยไปตัดหน้ามา
นะ
เบียร์แดดตัดหน้ามา
ก็ตอนที่จะบินไปอินโดให้ทำลุคนี้ไม่เหรอแต่เป็นสีดำ
หรอ
แต่ให้ทำใส่หน้าม้า
อ๋อ
แต่ตอนนี้ลองแล้วใช่ปะ
ต้องตัดเองติ
ลองแล้วไม่ ต้องใส่วิกเลย
นายคือจังวัว นายคือจังวัว
ฮะ ฉันไม่ติดแล้วกาแฟ ฉันติดแกมากกว่า
แกแล้วน้องจะขึ้นมาแต่งหน้านี่หรอ
ใคร
เนี่ย
โอ้ยปวดหลังอ่ะ
ไม่ เดียวแต่งเสร็จแล้วเขาให้แต่งแต่ตี 5
แกเราน่ารักปะ
เขาให้แต่งหน้าทำผมแต่ตี 5แล้วก็มาบวงสรวงตอน8 โมง
โบส่งใครอะ
บวงสรวงที่เนี่ย บวงสรวงเจ้าที่เจ้าทาง แล้วก็10 โมงก็มาบวงสรวง
แกเชื่อเรื่องพญานาคบอก
เสา
เราเชื่อเรื่องพญานาคบอก
ฮะ ไม่เชื่อหรอ
อยู่กันดีๆไม่ได้ใช่ไหม
บอสเซียแก
ก็เป็นนี่พระนางอะไรนะผมขาวที่เป็นงูอ่ะ
ภูเขาที่เป็นงู
หนังเรื่องอะไรนะพระนางงูอะไรนะ
นางพญางูเหรอ
อันนี้หรือเปล่านางพญางูขาวหรือเปล่า
เออพระนาง เออ
พูดนางพญางูเห่า
รู้ไหมว่าชีพูดว่าอะไรถ้าชีแผ่แม่เบี้ยแล้วชีทำฟู่ฟู่
คือว่า
ไปไป
คืออะไร
ชีจะพูดว่าไปไปให้คนนั้นหนีไป
หรอ
ใช่เพราะถ้าชีฉกก็คือไปลงนรกซะเธอที่หลัง ฉันจะลงโทษเธอแล้วก็ชีก็ฉก
แกไม่ได้ตลอดเลยอะ
นี่ใจแอนเอง
เว ฉกว่าเวลาของเธอหมดแล้วฉก
ใจแอนชอบห่วงขนม เมื่อวานขอกินเคฟชิ้นเดียวก็ไม่ได้
พี่ยอมไปถึงเลย
เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะ
โอ้โหแกเล่น
ฮัลโหลพี่บี
โอเค
แกตอบไปเลยนะ
อยู่แม่
เธอเราจะไปนอนแล้วนะ เราเหลือเวลา
แม่จำห้องที่เราขึ้นมาข้างบนตอนนั้นได้ไหมงาน
เราเหลือเวลานอนอีกแค่ครึ่งชั่วโมงอุ้ยขอบคุณค่ะ
ห้องข้างบนที่ขึ้นบันไดมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็ ห้องมันจะอยู่ชั้นลอย
สวยมากเลย
ใช่ใช่
ทัดหู
พี่มีถึงแล้ว พี่มัดหมี่ ขูดมะพร้าวทำกับข้าวอยู่ในครัว
มีละสีเรา เอาสี
แล้วธีมสีแกคอนเซ็ปต์อะไรอ่ะสีน้ำเงินอ่ะ
ใช่ฉันไม่ได้อยู่สีน้ำเงิน
ไงไงไงอะไร
อุ้ย แล้วถ้ามันสั้นล่ะ ตัดหน้าม้าแล้วก็ไว้ผมยาวให้มันสั้น
ฮัลโหลค่ะพี่
เฮ้ยแกเป็นทอมมา
อุ๊ย
เขาเป็นแบบ
เออ
เป็นคน
ไม่วิ่ง
เจ้าฮะ
เออ
เจ้าฮะ
เจ้าฮะ
ได้เลย
เฮ้ย
หนูลองดูการ
แต่น่ารักอ่ะ
ลุคไฮไฟต้องทำแบบ ถก ลงหัว
หัวขวานค่ะ นกหัวขวานเนาะ
คือแบบ รถติดเหล็กดุกอ่ะ
เธอเราไปไหลหุ่นตรงนั้นไหม
ตรงไหนอะ
ตรงกวางเนี่ย
เออขาวกวางขาวแต่
ได้นะ
เผื่อไฟเอานะ แต่ก็ได้
ฝากฉันหักตัวเอง
ตรงหัวเห็ด
เลยค่ะ
เอาแกแรงอีกแล้วอ่ะพี่ซัน
เราไปนอนก่อนนะเราง่วงละบาย